สวัสดีค่ะ
ครับ
วันนี้เจอกับลีลูกแซบกับแม่โมพาแซบนะคะ กับใครเอ่ยแนะนำตัวหน่อยสิ
ตัง
อะไร
พี่ตังตัง
พี่ตังๆใช่ไหม วันนี้แม่โมได้อะไร ได้ปลาแซลมอนมานะคะ ใน ยำปลาแซลมอนน้ำปลาร้า เฮ็ดเองเด้อจ้า แซ่บมากนะดูดิ ใส่น้ำปลาร้าตำเอง แล้วก็มีมะระขี้นกน้อยนึง มันแก่ก็เลยเอาแต่เปลือกมัน แล้วก็มีแตงกินกับ แตงเนี่ย เราต้องกินชิมหน่อย
ตั้ง
พี่ตังกินข้าวกับอะไร บอกพี่เขาไปสิ
ไข่
กินกับไข่มาเด้อ แซ่บ กินอยู่บ้านนี่แหละ ไอ้ ว่ะ ปลาแซลมอน มีกระเทียม กับด้วย น้ำปลาร้าทำเองแซ่บ
พ่อตังอ่ะ
สมๆ
นี่ไงของต่างๆนี่ไงกินถ้วยต่างๆถ้วยนี้มันเผ็ด มันเผ็ด
แซ่บอีหลี หวาน
มันเป็นไงบ้างแม่
อร่อยมาก
เหรอ
ไปมักปลาส้มนี่เด้อ เนี่ยปลาส้มบ้านเฮา
บะชมนะ บะชม
อร่อย อร่อยมาก รู้จัก ผัวกนาบูดผัวนั่นได้กินผัวจม พ่อต่างๆเนาะลูกเนาะ ด้วย โอ้แซ่บ
หวานช่วยๆ มาลาสิ
เอาไว้ก่อน
จะไปขานตั้งกล้องแม่เด้ ต่างไปทำไม อย่าทำอย่างนั้น ไม่เอาออกมาเลย
เอา ดังอยู่นี่ ดังอยู่นี่
ลูก มามามา
มานั่งกับพ่อมา
แม่ไม่ให้ลีลูกแซบด้วยนะ
มาเข้ากล้อง มา เป็นไรไม่เป็นไร กินแล้วก็กินนะ
บัดนั้นอยากลีลูกแซบน้ำเห่าบัดดื้อว่าสั่น
กินไหมกินนมไหม
ฮะ
บ่นอนถ่ายลีลูกแซบน้ำแม่เผื่อ
กินนม
น้ำอีก
เน้นๆอร่อยมาก ตำๆแล้วก็เอามาลาเลยพี่น้อง แซ่บ แม่โม่บ่กินแบบบ่มากินแบบมีวาซาบินะจ้ามันไม่จัดจ้านเนาะ อร่อยจริง แซ่บไหมป้าตังตัง
ทอดนี้แซ่บอยู่
นี่ แซ่บมาก โอ้ย
เอามามาเลย
แซ่บกูอยู่ร้านเลย
เอามามาลงไหน
อร่อย กินกับแตงเข้ากันที่สุดเลย
อ๋ออยากกินข้าวนะ
กระเทียม
เอาข้าวกินก่อนนะเอาข้าวมา
เอาไปนู่นเลยไป
เอาข้าวมาโพสมา ที่ ไม่ได้
เนี่ย สวัสดีค่ะ
ครับแย่
อร่อย อร่อยมากห้องตัง
ครับแย่
อร่อย
แซ่บ เว้ย โอ้ย แซ่บจริง กินกับแตงเข้ากันเลยเด้อ แซ่บนะ
ไม่ขาวไม่เลย
ไม่คาวไม่อะไรเลย แซ่บไปเลย
เดี๋ยว
ทำอะไรลูก
ไม่ทำงานลูกไม่ทำงาน
ทำแล้วฝันร้ายเด้
ฮะ
ทำแล้วฝันร้าย
ฮะ
ทำแล้วฝันร้ายเด้อ
ฮะ ฝันร้ายยังไงอ่ะ
ฝันเห็นผี
ฮะ ฮะ
ฝันเห็นผี
ฮะ
พาอยู่นั่นแหละลูก ได้ยินอยู่ก็พูดดีๆ
อะไรนะ อะไรนะ
ฝันเห็นผี
ไม่มีผีอยู่บ้านเรา แล้วก็มีไฟอยู่นี่ เห็นไหม ไฟไปตรงนี้ มาเก็บไหม
ลูกอุ่นหัวแห้งแซ่บ
ฮะ
แซ่บ แซ่บมาก
ซื้ออยู่ร้านนี่บ่ได้เลย
เอ้ยทำแค่แบบ2 ชิ้นเองนะเนี่ย อุ้ยอร่อยมากอ่ะ อุ้ยคนพบแล้วว่าอร่อยมาก
ที่จริงก็อร่อยว่าจะมีวัตถุดิบ
แซ่บ กับแตงด้วยเข้ากันที่นี้ แตงกรอบๆอ่ะ นะคะ เป็นไง เผ็ด
ถ้าอ่อน รายการอะไรนะ
แก
ขมปด ไม่ขมปด
อยากกิน อยากกินมากมาก อยากกินพริกมากมาก
มันยังกินไม่ได้
มีใครดอก
ใส่กระเทียม
กินพริกอยากกินปลาแซลมอน แม่อยากกินปลาแซลมอน
มันเผ็ดอ่ะกินแตงไปก่อน
พรุ่งนี้ค่อยกิน แตงก็เผ็ดนะ
ข้างล่าง
น้ำมันไหลโดน
เลยข้างล่าง
น้ำไหลโต
ข้างล่างคนละจาน
เผ็ด เผ็ด
เอา
เผ็ด
ไม่เผ็ดก็ว่าเผ็ดมันอยู่ข้างล่าง
บอกแล้วมันเผ็ด น้ำมันไม่น้ำมันซวกออก
เหรอ
เออ
โหตีแม่ว่าแบบนี้ ตีแม่แบบนี้ไม่โอเคเลยนะ ฟาดปวกปวก คนยังเผ็ดเนี่ยของศูนย์เนี่ยเนาะ
มันเป็นลูกมันฟาดเลย ว่าเพื่อนคู่ติดงานเอาเป็นเฮาเนี่ยว่าอดไปดอก เฮ็ดไปดอก
ก็ คุณน่ะ อร่อยมาก ตำเหมือนซีฟู้ดแต่ใส่น้ำปลาร้า ใส่บักนาวหลายๆโอ้ยแซ่บ
ตัดเล็บให้หน่อยแม่
ครับเดี๋ยวกินก่อน
เล็บยาวเนี่ย
กินน้ำเอ้ย
ยาว
กินลีลูกแซ่บป่ะ
นะ
มันแซ่บก่อน
มาพอสั่งให้
นะ เดี๋ยวแม่
แซ่บ แซ่บดี เนาะ
เอาน้ำก่อน
ไปเลย
อย่าโฟกัสข้างหลังหก <laughs> มีลูกหน่อยเลยล่ะ โอ้ยอร่อยมาก บักแตงจนเบิดเว้ย
ฮะ
บักแตงจนเบิดเว้ยแนวกลับ
มันเผ็ด
มันเผ็ด
บ่เผ็ดกับบ่แซ่บ
กระเทียมพริก น้ำมันลงไป ขม
กินอะไรอ่ะ กินอะไรทำไมน้ำมันไหลออกมา ไม่กินหรอกน้ำมันไหลออกมา
มันเผ็ด
มันเผ็ด สุดยอด
เยี่ยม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  เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม ไม่นี่เราจะลาแล้ว
อะไรลูก
บ๊ายบาย
จะนอนแล้วไปเลยไปนอนเลย
ไม่
ล่าอย่างไหนไม่ทันได้อิ่มอยู่
เผ็ด พริกจะเม็ดเนี่ย
ไม่รู้อะ กำหนึ่งอะ ต้องพริกขี้หนู ต้องพริกอันนั้นละซื้อมาก ขันใส่แต่พริกนะมันขิว ใส่พริกขี้หนูนะมันแซ่บ มันเผ็ดแบบแซ่บๆนะ ต้องตำใส่พริกขี้หนูนะมันจังแซ่บ แซ่บอีหลี โอ้ย แซ่บ
ไม่รู้สึกเรื่องแล้วเนาะ
อร่อยจริงๆอร่อยสูตรนี้นะอร่อยมาก บ่มีวันเลี่ยนกินได้เรื่อยๆ ของใครเนี่ย
ฟัง ปากแข็งไม่เลย
จังสิล่ะพี่น้องจังว่าอยากลีลูกแซ่บจังสิล่ะ ตอนลูกกินเขาก็มาตัดแขนตัดขา
กำลังดู ไว้เขา
โอ้แม่เจ็บ
บ่อันหนึงก็เฮ็ดอันหนึงบ่อันหนึงเฮ็ดอันหนึง
ของตั้ง
เอาไปงั้นน่ะกินกับพ่อก็ได้ แล้วก็
พ่อไปเลย
แม่เป็นผู้เฮ็ดให้กิน ร้อน ไข่เจียวกินหมดแล้วเหรอ
ลูกกินหมด
หิวเป็นหิว
ลูกกิน
เหรอ
ก็กินนิดเดียว
กินหมดเลยเหรอ โอ้ อร่อยมาก ตัวลอตเตอรี่มาเนี่ยประมาณ20ใบละ บ่ถือจักใบ
ขอกิน
แซ่บมาก ถ้ากินได้ไง คือแบบอร่อยจริง
เข้าเนื้อ
เข้าเนื้อเข้าหนังแซ่แบบเพื่อนนะ ต้องตัก ผักกะหล่ำด้วย
ผักกินหมด ผักหมดเลย
ผักจนเบิดบักแตงจนเบิด โอ้ย ถ้าไม่มีบักแตงเนี่ยตาย จุนะ ตอนนี้แม่ มาเด้อไปอยาก แซ่บอีหลี มื้อหน้าสิลองเฮ็ดเมนูใหม่ เฮ็ดเมนูหยังดีนะ
สเต็ก
ไม่ใช่แนว นี่นะแซ่บอีหลี ปลากระเทียมมานำแซ่บ แซ่บอีหลี ใส่น้ำเลย ใส่น้ำลึกๆนัวๆเลย คันเขาโรงพยาบาลแรกนี่ก็จะว่ากันแล้ว
ขายผมอ่ะ ไม่ดีกว่า
ตอนไปซื้อเขาจานหนึ่งประมาณ500แบบเต็มที่อ่ะ น่าไปกินรสเก่าๆเนาะว่ามันมีหาต้นละ เนาะ
สิบ 10 ตอน
นั่นก็มีแต่หอมมีแต่หยัง อันนี้แบบ ไม่ห่วงเครื่องจ้า
พูนพูนข้างใต้เป็นฝอยเป็นพักฝอย แปะ
ตัวหลานนะเนี่ย
อะไรลูก
ตัวหลา
หัวล้าน
ใช่
ใครหัวล้าน
บัญชีผมแม่ไม่ล้านมันเห็นอันนี้เฉยๆมันมัดไปอย่างนี้มันเห็นร่องมันเฉยๆรู้ว่าหัวล้าน
หัวลา
ไม่ล้านหรอก
หัวลา
อย่าเสียงดังลูก
ไม่ต้องว่าแม่หัวล้าน
เอามา
ชิมน้อยอร่อยไหม
เอามา
อร่อยมาก กินเลยนะครับ
ดี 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 ดึง ดีดีดี
แซ่บพี่น้อง
แซ่บแซ่บเกลี้ยง
แบบนี้ เกลี้ยงเบิ่งทั้งสองตอม ทั้งเสาเพื่อตอม
เอารส
เนาะ
เผ็ด
เป็นเผ็ด เอาไปแล้ว แซ่บแห้ง นึกตอนใหญ่หรอวะ อันบ่ค่อยงามหรอก บ่คืออันนั้น เอ้ย สุดยอดเลย แซ่บมาก
กินตัวขนมไข่มุก
มา
จะกินจิบไข่มุก
เบิดแล้วได้พี่น้อง เบิดเกลี้ยง
มันเกลี้ยงเหรอเนี่ย
กินจนเกลี้ยงแซ่บมาก
กินเกลี้ยง
หมดเลย
แซ่บมากเหรอ
พอกัน EP หน้าแล้วพี่น้องแซ่บอีหลีเมนูนี่ไปเฮ็ดกินเด้อจ้า ไปซื้อแม่โมแนะนำไปซื้อในแมคโครถูก
บาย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 
งั้นก็บ๊ายบา
บา
ย
ย
สวัสดีค่ะ
ไปคลิป ไปคลิป